สวัสดีครับเอามาดูโครงการกูชนะกันนะฮะโครงการกูชนะเนี่ยเป็นโครงการที่เราส่งเสริมให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะเป็นโครงการของทางบริษัท จี ดี แอล แซ นะเรามาดูฮะว่าโครงการนี้เริ่มกันยังไงนะฮะเราจะเขียนเป็นวงกลมให้ดูนะฮะเพื่อที่เราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น นะโครงการกูชนะนี่คือตัวเรานะฮะตัวเรานะ ก็ อยู่ที่ สามพัน พี วี นะฮะ สามพัน พี วี นะ สามพัน พี วี นะอันนี้โครงการนี้ นะเขาเรียกว่าหนึ่ง นะต่อห้านะหนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อห้าก็หนึ่งแตกห้านั่นแหละครับหนึ่งแตกห้านั่นแหละฮะเรามาดูนะฮะ อ่าตรงนี้ผมจะนะเขาบอกว่าหนึ่งแตกห้าก็คือเราต้องไปแนะนำอย่างน้อยกี่คนนะห้าคนนะให้ดูนิดนึง ห้าคน ตรงนี้ผมจะเขียนเป็น พี วี นะฮะเป็น พี วี ให้ เราให้ดูนะหนึ่งแตกห้าถ้าหนึ่งแตกห้าเนี่ย ห้าคนคูณ สามพัน พี วี นะเราจะมีคะแนนเท่าไหร่ครับก็มีคะแนนอยู่ที่ นะ หนึ่งหมื่น ห้าพัน พี วี นะครับไปช้าๆนิดนึงนะครับไปช้าๆนิดนึง หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี นะในชั้นที่หนึ่งเนี่ย นะตามระบบเราจะมีค่าแนะนำอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่หนึ่งนะมีค่าแนะนำอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็เอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปคูณนะฮะไปคูณกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี เราก็จะมีรายได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ นะคูณตามไปเลยนะฮะ สองสอง ห้าศูนย์นะ สองสองห้าศูนย์ นะเราจะมีค่าแนะนำอยู่นี่ สองสองห้าศูนย์ นะครับ สองสองห้าศูนย์ แล้วในเมื่อเราแนะนำได้ห้าคนเนี่ยคะแนนเราถึงเราก็จะปรับตำแหน่งเราเป็นตำแหน่ง happy นะเป็นตำแหน่ง happy เลยนะโอ้โห สุดยอดมากนะเราได้เป็นตำแหน่ง happy แล้วฮะ ถ้าเป็นตำแหน่ง happy เนี่ยเราจะได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นหรือเรามีค่าแนะนำเพิ่มขึ้นสามชั้นใช่ไหมฮะสามชั้นเมื่อเราเป็นตำแหน่ง happy แล้วแน่นอนนะฮะเรามาดูต่อห้าคน นะเขาไปแนะนำคนละห้า นะก็เป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าคน ยี่สิบห้าคนนะฮะยี่สิบห้าคนเนี่ยเราเอาไปคูณดูนะฮะไปคูณดู เราก็จะมีคะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่ฮะเจ็ดหมื่นห้าพัน นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน พี วี นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน พี วี นะฮะตรงนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน พี วี เจ็ดหมื่นห้าพัน พี วี นะ ในชั้นที่สองเราจะมีค่าแนะนำอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมี รายได้เท่าไหร่ครับตรงนี้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเราไปคูณดูนะครับ สอง สอง ห้าศูนย์นะสองสองห้าศูนย์ เราก็จะมีค่าแนะนำสองสองห้าศูนย์ อยู่ตรงนี้นะสองสองห้าศูนย์ เรามีค่าแนะนำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับโอ้โหทีนี้ไปต่อเรามีอะไรอีกไหมฮะอ๋อมีครับตอนนี้เจน เขาเรียกว่า เราเริ่มมีค่าสอนงานแล้วเขาเรียกว่าเริ่มมีค่าแนะนำชั้นลูกแล้วลูกเราเริ่มมีค่าแนะนำเห็นไหมห้าคนไปแนะนำยี่สิบห้าคนเนี่ยเริ่มมีค่าแนะนำตรงนี้เขาเรียกว่าเจนหนึ่ง เจนหนึ่งของเราก็คืออะไรฮะ เจนหนึ่งของเราเนี่ยก็คือห้าคนนี่คือเจนหนึ่งของเรา เจนหนึ่งเริ่มมีค่าแนะนำเนี่ยนะ ทีมงานในในระบบเราบอกว่าเราได้ค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเจนหนึ่งนะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สามชั้นใช่ไหมฮะเจนหนึ่งของเราเนี่ยเริ่มมีค่าแนะนำยี่สิบห้าคน เราอันนะเป็นสูตรสำเร็จนะฮะเราก็ในชั้นที่หนึ่งของเจนหนึ่งเนี่ยนะฮะเราได้อยู่ที่ หนึ่งจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งหนึ่งสองห้า นะหนึ่งสองห้าอันนี้คือเป็นรายได้นะครับเป็นรายได้หนึ่งหนึ่งสองห้า เราเริ่มมีแล้วเจนหนึ่งใช่ไหมฮะ อ่าหมดหรือยังครับ ถ้าหมดแล้วไปต่อครับ ถ้าหมดแล้วไปต่อฮะให้ยี่สิบห้าคน นะเอาลึกนิดนึง ไปแนะนำ อีกคนละห้าก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนมีคะแนนเท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปคูณ สามพัน ก็เท่ากับ สามแสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน พี วี นะฮะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน พี วี สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน พี วี ชั้นนี้เขาเรียกว่าเป็นชั้นที่สามเราเราก็จะมีค่าแนะนำอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ นะเราจะมีค่าแนะนำอยู่เท่าไหร่ครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เราจะมีค่าแนะนำอยู่ตรงนี้นะฮะ เจ็ดพัน ห้าร้อย บาท นะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วเรา นะ ก็จะปรับเป็นตำแหน่ง Wellness โอ้โหขึ้นไปตำแหน่ง Wellness นะฮะเป็นตำแหน่ง Wellness บวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ว้าวว้าว <laughs> เพราะเราขึ้นตำแหน่งเนี่ยเราจะได้โบนัสกลุ่มเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ โบนัสกลุ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า ต่อยังครับยังครับตอนนี้เรามาดูต่อ นะ ในเจนหนึ่งของเราเนี่ยนะฮะก็จะมีค่าแนะนำชั้นที่สองเกิดขึ้นค่าแนะนำที่สอง นะก็เราก็จะมี รายได้อยู่ใน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งหนึ่งสอง ห้า ใช่ไหมฮะ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาคูณนะฮะมาคูณกับ สามแสน ตรงนี้นะครับมาคูณ สามแสน ตรงนี้ เราเอา สูตรสำเร็จตรงนี้มาคูณคะแนนเลยฮะไม่ต้องไปเอา สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมันจะคูณหลายต่อเราจะงงนะฮะตรงนี้เอาให้สรุปให้ตรงนี้เลยนะฮะจะได้ตรงนี้ ต่อยังครับพอฮะ นะยี่สิบห้าคนเริ่มมีค่าแนะนำเจนสองเราเริ่มมีค่าแนะนำนะผมจะเขียนตรงนี้นะฮะว่าเจนสอง นะเจนสอง เจนสองเริ่มมีค่าแนะนำในชั้นที่หนึ่งนะชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราก็คูณด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะจำให้ดีนะตรงนี้เราเริ่มจะคล่องแล้ว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะ ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท บวกกับอะไรฮะบวกกับ โบนัสกลุ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปคูณ สามแสน กว่าก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บวกกับ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะนี่ก็เป็นโบนัสกลุ่มที่เราขึ้นตำแหน่ง wellness เนี่ยตำแหน่ง wellness เราจะมีโบนัสกลุ่มให้อยู่นะมีโบนัสกลุ่มให้อยู่ หมดหรือยังครับ ถ้าหมดแล้วไปต่อเลยครับถ้าหมดแล้วต่อเลยนะ เราไปต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับลึกลงมาก็กลายเป็น นะฮะ หกร้อย ยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า นะหกร้อยยี่สิบห้านี่คะแนนเราเท่าไหร่ครับก็เท่ากับเราดูคะแนนเป็นหลักนะหนึ่งแปด เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะฮะ นะก็หนึ่งล้านแปดแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน พี วี นะฮะหนึ่ง พี วี ตรงนี้เราไม่มีค่าแนะนำนะฮะเพราะเรากินแค่สามชั้น เราไม่มีค่าแนะนำ แต่เราจะมีค่าบริหาร ค่าบริหาร นะ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ นะทำไมเราได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่า ชั้นลูกเราตรงนี้นะฮะชั้นลูกเราตรงนี้จำได้ไหมฮะเขาขึ้นตำแหน่ง wellness นะขึ้นตำแหน่ง wellness มาชนกับเรานะฮะมาชนกับเราตรงนี้นะฮะมาชนกับเรา เราเลยได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราเลยได้ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อ่าเราต่อเลยฮะ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ฮะ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ได้อยู่ที่ ห้าหมื่น ได้ที่ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่คือ สามเปอร์เซ็นต์ ค่าบริหาร สามเปอร์เซ็นต์ ของเรานะฮะอย่าจำอย่างงนะฮะตรงนี้อย่างง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามีค่าสอนงานต่อไหมครับมีครับ ฉะนั้นเจนหนึ่งเราเนี่ยมีค่าแนะนำในชั้นที่สามใช่ไหมเจนหนึ่งมีค่าแนะนำชั้นที่สาม เราก็จะมีค่าสอนงานอยู่แล้วครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ สามพันเจ็ จ็ดร้อยห้าสิบ บาท สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะเจนหนึ่งของเราเนี่ยได้ค่าแนะนำเต็มๆเลยนะฮะอยู่ที่สามชั้นเราก็ได้ค่าสอนงานสามชั้นเต็มๆเหมือนกัน แล้ว เจนสองเรานะเจนสองเรามีค่าแนะนำเกิดขึ้นก็เท่ากับนะ ศูนย์จุดสาม นะฮะดูตรงนี้นะฮะเราก็จะเข้าใจง่ายขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงินเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงินเท่ากับ ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท นะ ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท เห็นไหมฮะ ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทอันนี้คือเรียกนะเสร็จแล้ว เจนสามนะเนี่ยนี่นี่เขาเรียกว่าเจนสาม เจนสามเนี่ยเริ่มมีค่าแนะนำเห็นไหมเริ่มมีค่าแนะนำ เราก็ได้ชั้นที่หนึ่งของเจนสามก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ อ่า สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท นะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทโอ้โหนะก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือ ทั้งหมดกี่ชั้นนะทั้งสี่ชั้นนะฮะสี่ชั้นเราสามารถที่จะ ได้เงินตรงนี้มาทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้ฉะนั้นเรารวมแล้วเนี่ย นะเรารวมแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะมีค่าคอมมิชชั่นเราทั้งหมด หนึ่งแสน สาม หมื่นเก้าพัน นะแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าบาทโอ้โห คิดแค่นี้ยังงงไปเลยนะฮะดังนั้นเราจะมีรายได้ทางไหนบ้างนะเดี๋ยวผมจะขีดให้ดูว่าตรงนี้เราไปรวมดูนะฮะลองไปรวมดูเราก็จะมีรายได้ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ นะแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหรายได้เข้ามาเยอะเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ทั้งหมดเลยนะฮะรวมแล้วเราก็จะได้เท่านี้ โอเคไหมครับนี่คือเป็นโบนัสในการ ทำกู้ชนะนะฮะเราก็จะชนะไปด้วยกัน ดูแผนตัวนี้แล้วพองงไหมครับนะตัวหนังสือมันจะใหญ่นิดนึงนะเพื่อให้เราได้เห็นได้อย่างชัดเจน นะใครมีข้อสงสัยตรงไหนสอบถามมาได้นะครับเพื่อเรานั้นจะได้ทำงานกันได้สะดวกนะเป็นพิมพ์เขียวได้นะเราไปคิดดูนะดูย้อนๆหลายๆครั้งถ้าท่านที่ยังไม่เข้าใจนะดูย้อนหลายครั้งแล้วท่านจะเข้าใจว่า เจนหนึ่งเจนสองเนี่ยนะมันจะสับสนนิดนึงแต่ว่าเราทำความเข้าใจเราจะเข้าใจแล้วเราก็จะวางแผนในการทำงานเราได้เป็นอย่างดี ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ